โอ้โหน่ากลัวนะลงรถพอดีแล้วน่ะ ไม้ล้มใส่เหรอ ไม่บ่อยแต่ก็มีแต่ถ้าเจอมันก็มีแต่ว่าการปฏิบัติงานในสภาพนี้เราเจอบ่อย คือหลังคาลงนั้นมันกระจกหมดเลยนั่นน่ะไม้สนล้มอย่างเงี้ย นี่ไงลูกเห็บ เห็บตกนี่ไงลูกเห็บ เห็นป่ะ นี่เขาเรียกพายุลูกเห็บอ๋อ เนี่ยให้ลงมาขาให้ลูกเห็บลง ตกธรรมดาที่เจ็บเลยนะเนี่ยไม่ใช่นะเนี่ย นี่ไงลูกเห็บ เห็บตกนี่ไงลูกเห็บ เห็นป่ะ นี่เขาเรียกพายุลูกเห็บอ๋อ เนี่ยให้ลงมาขาให้ลูกเห็บลง ตกธรรมดาที่เจ็บเลยนะเนี่ยไม่ใช่นะเนี่ย
แล้วก็ระหว่างภารกิจของเจ้าหน้าที่ของกรมอุทยานนะครับก็ปรากฏว่ามีฝนตกลงมาอย่างหนักครับถ้าเกิดว่าสังเกตได้ว่าจะมีลูกเห็บฮะตกลงมา ตกที่บริเวณหน้ารถครับ
รถยุบเลย ยุบเลย ขอโทษ